สวัสดีค่ะ นี่คือรายได้จากดอกลิกกรุ๊ปนะคะ ยี่สิบ วันนะคะ ได้ หนึ่งแสน บาทตอนนี้นะคะ ดาวเปิดรับตัวแทนนะคะจำหน่ายจำนวนจำกัดนะคะ เราไม่ต้องนะคะ แพ็คของไม่ต้องส่งของไม่ต้องเสี่ยงจมทุนนะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถหารายได้ได้นะคะ ขอเพียงมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ อันนี้คือรายได้ของดาวนะคะทำมาเพียงแค่ สี่สิบห้า วันนะคะ ได้ สองแสน บาทแล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็ถอนไปแล้วนะคะแสนหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ถอนอีก หนึ่งแสน บาทนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากหารายได้เพิ่มนะคะ ตกงานนะคะ เงินไม่พอใช้นะคะ หรือเป็นหนี้เป็นสินนะคะ อยากจะหารายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็บอกเลยนะคะว่าใครสนใจก็สามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ หรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ว่าสนใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวดาวทักเข้าไปนะคะ จะบอกว่าบริษัทนะคะ มีสินค้ามากกว่า สามสิบ รายการให้เราขายนะคะ แล้วก็มีเทรนงานนะคะ ตั้งแต่ไม่เป็นจนเป็นนะคะ ยังไงสนใจทักมาเลยค่ะ